สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับผมวิดีโอนี้ผมจะพูดเรื่องความถี่ครับก็คือช่องนี้ นะครับไอช่องเนี้ยความถี่นะครับมันเกิดมาจากอะไรนะครับพี่ๆทุกคนไอช่องความถี่นะครับมันเกิดมาจาก impression หารด้วย reach นะครับผมหมายความว่าอย่างไรครับก็คือว่าจำนวนผู้เข้าถึงนะครับหารขอโทษครับ impression นะครับก็คือช่องนี้นะครับผมช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ นะครับหารด้วยจำนวน reach ก็คือช่องนี้ครับผม การเข้าถึงช่องนี้ นะครับผม เอาสองตัวนี้หารกันนะครับ มันจะออกมาเป็นความถี่นะครับผมแต่ละความถี่นะครับ มันจะมีความถี่ที่ แบบนี้คือความถี่คือหมายความว่าเห็นแบบเห็นครั้งเดียวหรือสองครั้งนะครับผมคือความถี่ที่ขึ้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับไอ้ความถี่ตรงนี้มันมีประโยชน์อย่างไรใช่ไหมครับถ้าความถี่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับก็คือ ลูกค้าจะเห็นความถี่เนี่ยแบบแค่หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับผมแต่ถ้าว่าความถี่ขึ้นสองขึ้นสามเนี่ยนะครับจะทำให้เขาจดจำนะครับผมจดจำคือหมายความนะคือหมายความว่าเขาจะเห็นเริ่มเห็นสามขึ้นครับเห็นสามมากกว่าสองครั้งขึ้นไปนะครับหรือถ้ามากกว่าสามครั้งนะครับผมความถี่มากกว่าสามนะครับก็จะเห็นซ้ำยิ่งหนักกว่าเดิมนะครับผมการที่เห็นซ้ำบ่อยๆนะครับมันเป็นเรื่องดีนะครับและเรื่องไม่ดีนะครับเรื่องดีก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยจะจำพี่ได้นะครับแล้วก็จะรู้ว่าโอ้โฆษณานี้ร้านบ่อยมากนะครับ ทางร้านเราจะชอบความถี่มากครับเหตุผลเพราะว่านี่ครับการที่ความถี่เยอะมันมีโอกาสที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินกับเราสูงครับเหตุผลเพราะว่า ถ้าเราทำคอนเทนต์ไม่เก่งเลยแล้วเขาเน้นความถี่เข้าช่วยครับพอความถี่เข้าช่วยเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับมันจะทำให้ลูกค้าเห็น ad พี่ทุกวันเห็นบ่อยมากเลยนะครับเห็นบ่อยจักๆเลยล่ะครับเห็นจนรำคาญ นะครับ เลยต้องกดสีก็ได้กับอีกอย่างหนึ่งคือเห็นจนเบื่อเห็นเวลาก็บอกทิ้งอันเนี้ยพี่ต้องไปประเมินดูนะครับว่าแบบไหนมันดีกว่ากันแต่สำหรับผมเองในการโฆษณานะครับความถี่นะครับเหมาะสำหรับในการ retarget มาก นะครับแต่อันเนี้ย ad ที่พี่ดูอยู่รายการ ad ที่พี่ดูอยู่นี่คือแบบนี้แบบปกติทั่วไปเลยครับไม่ใช่ retarget นะครับผมยังไงก็ลองดูนะครับสวัสดีครับ